โดยส่วนตัวผมเนี่ยผม อาจจะเหมือนหลายๆคนคือผมไม่ค่อยชอบกิจกรรม โอ ดี โดยส่วนตัวนะเพราะว่าเคยผ่านการอบรม โอ ดี แล้วมันมันไม่ถูกใจนะมันไม่ถูกใจแต่ว่าด้วยการที่มาในในครั้งนี้นอกจากว่า สำคัญเลยคือเรามาเพราะหน้าที่เพราะว่าผมอยู่ทีม เอช อาร์ ของของของครับด้วยนะฮะได้มีส่วนร่วมในการที่จะเสนอแนวคิดว่าให้มี เอช อาร์ นะครับก็เลยคุยกับคนที่เดินทางมาด้วยกันว่าส่วนตัวผมไม่ชอบนะแต่ผมยกสองวันครึ่งนี้ให้โรงพยาบาลให้วิทยากรแล้วกันจะทำอะไรเดี๋ยวผมก็จะทำตามนะครับแต่ว่าพอมาแล้วปุ๊บเนี่ยจากเดิมซึ่งคาดหวังว่าถ้ามันไม่ได้อะไรก็ก็ยอมเสียเวลาสองวันครึ่งทิ้งไปเลยนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยได้ทุกวัน ได้ตลอดเลยแล้วก็สิ่งที่ได้เยอะที่สุดที่ผมชอบก็คือ คนที่มาเนี่ยมีความสุขกันทุกคน นะครับผมก็อยากจะฝากนะครับฝากว่าเรื่องสำคัญที่สุดเลยคือในเรื่องของความซื่อสัตย์เนี่ยนี่นะ โดยเฉพาะการซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับสองวันนี้ผมคิดว่าแต่ละคนคงได้อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะทุกคนกล้าที่จะคิดทุกคนกล้าที่จะเขียนแต่ขอให้ซื่อสัตย์ต่อตัวเองว่าสิ่งที่เราเขียนในวันนี้เนี่ย ท่านจะซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ท่านเขียนได้นานแค่ไหนครับขอบคุณครับ